ปัญหาที่ว่าทำไมนักการเมืองไทยจึงมีอำนาจล้นฟ้า ถึงขั้นสามารถเปลี่ยนเรื่องที่ผิด ให้กลายเป็นเรื่องที่ถูกได้นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจเจกบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลผลิตของโครงสร้างทางการเมืองที่ซับซ้อน และเอื้ออำนวยต่อการสะสมอำนาจ การทำความเข้าใจประเด็นนี้จำเป็นต้องพิจารณาตั้งแต่กลไกทางกฎหมายที่ให้ความคุ้มครอง หรือที่เรียกว่าเอกสิทธิ์และอภิสิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของการปฏิบัติหน้าที่ในสภา ซึ่งโดยหลักการแล้วมีไว้เพื่อปกป้องจากการแทรกแซงภายนอก แต่ในทางปฏิบัติกลับถูกใช้เป็นกรอบป้องกันการตรวจสอบการกระทำที่ทุจริต หรือการตัดสินใจที่ขัดต่อผลประโยชน์ของสาธารณะ ในประเทศไทยนั้น กลไกเหล่านี้มักถูกตีความอย่างกว้างขวางทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ ที่อำนาจสามารถหลุดพ้นจากความรับผิดชอบทางอาญาหรือการเมืองไปได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะในกรณีที่เรื่องนั้นๆ เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ระดับชาติ หรือการผูกขาดทางเศรษฐกิจ
โครงสร้างทางกฎหมาย และองค์กรอิสระที่ควรทำหน้าที่ตรวจสอบ และถ่วงดุลอำนาจ กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่สำคัญ เมื่อกล่าวถึงการทุจริต และการใช้อำนาจมิชอบ เรามีองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญหลายแห่ง แต่ประสิทธิภาพและความเป็นอิสระขององค์กรเหล่านั้น มักถูกตั้งคำถาม ความล่าช้าในการดำเนินคดีหรือการตีความกฎหมายในลักษณะที่เอื้อต่อฝ่ายที่มีอำนาจ เป็นปัจจัยหลักที่กัดเซาะความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม นักการเมืองที่มีทรัพยากรมากพอ สามารถใช้กลไกทางกฎหมายที่ซับซ้อน เพื่อยืดเยื้อคดีความออกไป จนกว่าอายุความจะหมดลง หรือจนกว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะเปลี่ยนไปในทางที่เป็นคุณกับตนเอง นอกจากนี้การปรับแก้หรือออกกฎหมายใหม่ๆ โดยมีเจตนาแอบแฝง เพื่อฟอกขาวการกระทำในอดีต หรือเพื่อเปิดทางให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายได้ง่ายขึ้น ภายใต้กรอบของกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป คือรูปแบบหนึ่งของการใช้อำนาจ เพื่อทำให้เรื่องผิดกลายเป็นเรื่องถูกอย่างเป็นระบบ
อีกหนึ่งเสาหลักที่ค้ำจุนอำนาจเหนือธรรมดาของนักการเมืองไทย คือระบบอุปถัมภ์และความสัมพันธ์แบบนายกับบ่าว clientelism ซึ่งหยั่งรากลึกในสังคมไทย โครงสร้างอำนาจนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระดับประเทศเท่านั้น แต่ขยายไปถึงท้องถิ่นและเครือข่ายฐานเสียง การแจกจ่ายผลประโยชน์ การช่วยเหลือส่วนตัว หรือการจัดสรรตำแหน่งงานในระบบราชการ แลกกับการจงรักภักดีและการสนับสนุนทางการเมืองทำให้เกิดวงจรที่ยากจะทำลาย เมื่อประชาชนหรือกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ เข้าใจว่าการเข้าถึงทรัพยากรต้องผ่านช่องทางของนักการเมือง ไม่ใช่ผ่านระบบที่เป็นธรรมของรัฐ การกระทำใด ๆ ของนักการเมือง แม้จะดูมิชอบด้วยกฎหมาย ก็จะได้รับการปกป้องหรือเพิกเฉยจากเครือข่ายผู้ได้รับผลประโยชน์เหล่านี้ เพราะการตรวจสอบหรือลงโทษนักการเมือง เท่ากับการตัดท่อผลประโยชน์ของตนเอง ระบบอุปถัมภ์จึงเป็นกลไกที่ทำให้อำนาจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะขัดต่อหลักนิติรัฐ
การที่นักการเมืองสามารถเปลี่ยนผิดเป็นถูกได้อย่างง่ายดาย มักเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับการยึดกุมกลไกของรัฐเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ หรือที่เรียกว่า State Capture
นักการเมืองที่มีอำนาจจะใช้ตำแหน่งของตนเอง เพื่อออกนโยบาย กฎหมาย หรืออนุญาตให้สัมปทานต่างๆ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตนเอง หรือพันธมิตรทางธุรกิจ การผูกขาดทางเศรษฐกิจผ่านนโยบายรัฐบาลทำให้เกิดการถ่ายโอนความมั่งคั่ง จากสาธารณะไปยังกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจอย่างมหาศาล และเมื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนี้มีขนาดใหญ่พอที่จะค้ำจุนการเมืองได้ การตรวจสอบหรือการร้องเรียนเรื่องความไม่ชอบมาพากลทางกฎหมาย ก็มักจะถูกทำให้เบาบางลงไปเอง เพราะผู้กระทำความผิดสามารถว่าจ้างทนายความชั้นนำหรือใช้พลังเงินเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยความผิดได้ การควบคุมกลไกเศรษฐกิจจึงเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่ผิดกฎหมาย การควบคุมการสื่อสารและการสร้างชุดความคิด เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการรักษาอำนาจ และเปลี่ยนมุมมองสาธารณะ ให้ยอมรับการกระทำที่มิชอบ การลงทุนในการประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่ การควบคุมสื่อมวลชนหลัก หรือการใช้กองทัพไซเบอร์ในการสร้างข้อมูลเท็จ disinformation กลายเป็นยุทธศาสตร์มาตรฐาน การนำเสนอข้อมูลเพียงด้านเดียว การบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือการสร้างศัตรูทางการเมือง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจออกจากความผิดของตนเอง ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการที่ใช้ในการสร้างความชอบธรรมให้แก่ตนเอง หากประชาชนได้รับแต่ข้อมูลที่ถูกกรองและจัดเรียงมาแล้ว การกระทำที่ผิดกฎหมาย หรือขัดต่อจริยธรรม ก็จะถูกนำเสนอในฐานะ ความจำเป็นทางการเมือง หรือความเข้าใจผิด ซึ่งในที่สุดแล้ว นี่คือการทำลายความสามารถของสาธารณะ ในการแยกแยะระหว่างความจริงและความเท็จ ในระบบประชาธิปไตย หลักการถ่วงดุลอำนาจ checks and balances คือหัวใจสำคัญ แต่ในบริบทไทย กลไกเหล่านี้มักถูกทำให้ไร้ประสิทธิภาพ ศาลและองค์กรอิสระอาจเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองอย่างรุนแรง หรือบุคลากรในหน่วยงานเหล่านี้อาจถูกแต่งตั้งโดยผู้มีอำนาจ เพื่อวัตถุประสงค์ในการควบคุมผลลัพธ์ นอกจากนี้ ปฏิกิริยาของภาคประชาสังคม และสาธารณชน ก็มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของนักการเมืองในการทำเรื่องผิดให้เป็นถูก ความเหนื่อยล้าทางการเมือง political fatigue และความรู้สึกว่าการตรวจสอบไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใด ๆ ทำให้สาธารณชนบางส่วนเลือกที่จะเพิกเฉย หรือบางครั้งก็ยอมรับการกระทำที่มิชอบแลกกับผลประโยชน์ระยะสั้น การขาดการมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งของพลเมือง จึงเปิดโอกาสให้นักการเมืองสามารถปฏิบัติการได้อย่างไร้ขีดจำกัด โดยสรุปแล้ว การที่นักการเมืองไทยมีอำนาจและอิทธิพลมากพอที่จะทำให้เรื่องผิดเป็นถูกได้นั้น ไม่ได้มาจากความสามารถพิเศษของบุคคล แต่เป็นวัฏจักรที่หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ระหว่างกฎหมายที่เอื้ออำนวย ระบบอุปถัมภ์ที่เข้มแข็ง การยึดครองกลไกทางเศรษฐกิจ การควบคุมการเล่าเรื่อง และการขาดการถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพ การทำความเข้าใจวัฏจักรนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะตราบใดที่โครงสร้างเหล่านี้ยังคงอยู่ การตรวจสอบและการลงโทษผู้มีอำนาจ ก็จะยังคงเป็นเรื่องยากลำบากอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบระยะยาวของปรากฏการณ์นี้ คือการกัดเซาะหลักนิติรัฐอย่างลึกซึ้ง และการสร้างบรรทัดฐานที่ว่าอำนาจอยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงต่ออนาคตของระบอบประชาธิปไตย ที่ต้องการความเท่าเทียมและความรับผิดชอบ